ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยจ้าเมื่อนี้ได้เดินทางมาตามหาปู่ ปู่ร่มไทรเด้อค่ะเด้อ ค่ะงวดที่แล้วนี่ปู่ให้เน้นให้วงให้ตัวเดียวเน้นๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาเฮ็ดตั้งแต่แรกก็แอดก็ลืมเนาะค่ะเนาะ เลยบ่ได้ซ้ำ คัน เอฟ ซี ย้อนเบิ่งก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะว่าปู่เน้นให้วงให้เด้อค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ นี่เพิ่นก็กำลังสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะค่ะเนาะนี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญนำกะแอดมาเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า นะคะ เป็นไลน์เด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไลน์ได้ค่ะ ค่ะวันนี้ก็สิพาไป หาปู่ร่มไทรเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปกันเลยจ้า ไปกราบพระพร้อมๆกันจ้า
อ๋อ
พิจารณาของเรา
ค่ะ อันนี้งวดว่างหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เข้า
แต่ว่าเนี่ย ว่ามันคักอยู่นั่นนี่ สิบเก้านะ
ค่ะ
สิบเก้า เลขนี่เพราะมันแยกบ่ได้ เลยแยกโอ้คือว่า เอาตารางสิไปเสียดายบน
อืม
เลยเลยประกบบนนำ ประกบบนนั้นถึงมีจังซี่ ขันหนึ่งมาขันหนึ่งไปบนเนี่ยก็จะไปหนึ่งหาเท่านั้นอันนี้
เดี๋ยวนี้ หกหกกับ หกกับหนึ่งนี่
หกกับหนึ่ง
วิ่งทั้งบนทั้งล่างอาจารย์
ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
ไปเลย
วิ่งนี่หกหกกับหนึ่งนี่พี่น้องคือบนล่างพร้อมกัน
แต่ว่าอันที่จะพูดมั่นใจเนี่ยก็ว่ามันสิบเก้าเนี่ยสิบเก้าก็สิบเอ็ดเนี่ยละ
ตัวสิบเก้าเนาะ
เออคันคันเจ็ดสิมาเนี่ยก็ยังคือเก้าเนี่ยก็คือเจ็ดเก้า
โอ้เจ็ดเก้าถ้าเจ็ดมาเอาเก้าใส่เจ็ดเก้า
นั่นว่า เออเออหกมาเนี่ยก็ได้หกแปด
ครับ แต่ว่าจะจะกลับเก้าลงเป็นหกอีกเด้อ
บานหา หาเก้าก็หามัน
อืม เอาจังใดก็ พิจารณาเอาครับแนวทางของปู่ร่มไทร อ่าวิ่งหกกับวิ่งหนึ่ง ติดล่างติดบนเป็นเลขติดครับติดหกหนึ่งกับเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด
โอ้โอ้โอ้เลขหนึ่งบ่ค่ะนะ
อ่าหกหนึ่ง
หนึ่งมัน
หกหนึ่ง
เจ็ด
เป็นเก้า
เจ็ด
เป็นตัวติด อ่าเอาตัวใดมาใส่ก็จับใส่ได้ครับ
อืมก็ใช่เลย
สำหรับเลขติดของเพิ่นนี่ของปู่ร่มไทรให้มาสามตัว
มันใจเลยละหนึ่งเนี่ยล่าง
ล่างนี่ปู่ร่มไทรมันใจหนึ่ง
อืม
ครับมันใจหนึ่งแล้วตัวเดียวหั่น
ใจ หนึ่งตัวเดียว
ครับอันนี้เนี่ยเพิ่นเอาเก่าใส่
วิ่ง วิ่งได้เลย
ครับวิ่งหนึ่งได้เลย
อืม
ไม่เสียสตางค์ถ้าเสียมาเอาที่ปู่
<laughs>
<laughs> อ่าแต่เนิ่นๆพี่น้องครับหาจับหากัน
เอาน้ำเอาน้ำกับของช่องเลาะ
กับทางอ่าลอตเตอรี่เอ่อหรือว่าต่างๆอ่าเอาตัวเนิ่นๆนี่ล่ะ
เพราะว่าคันคันคันเจ็ดเจ็ดสิยังบ่ไม่ออกคือว่า
อืม
เจ็ดเก้างวด
วันนี้เจ็ดเก้าเลยเหรอ
ทั้งปีนะปูเจ็ดหนูคิดว่า
แม่นบ่
อืม
มันสิมาหยังก็กระเด็ด
ติดเจ็ดกับติดเก้าหมายถึงว่าติดกันกับติดเก้า
แต่ว่าบนแน่แน่นอนเลยล่ะรับประกันเลยล่ะว่าหายังต้องหา
อืม
ต้องหาบ่ปู
อืมนี่
อืม
บน
เลขห้าสองกับมาดูอยู่เด้เนาะ
อ่าบน ต้องหาหาสอง
เออน่าคิดครับน่าคิดน่าสนใจ
มันเจ้ามันเจ้าอันบอกเขาจะเลยว่า โดยมากเลขนั่นมันมีแต่ขีดกับขีดมันไม่ใครออกคู่จังซี่นะ
โอ้
เลขต้องมาเจอสังเกตเบิ่งอะไรมากเบิ่งเลย
ค่ะ
มีสองสองเท่านั้นออกคู่จะออกมาปีนี้เด้
ค่ะ
อ่า
หมายถึงหลังหน่วยเนาะปูเนาะสิเป็นคีย์เนาะ
หลักไม้ลักขีดเออลักน้อยลักสิบก็ตามลบไปลบมาอยู่หั่น
โอ้ ค่ะ
โดยมากมีแต่ขีดกับขีดนะ
อืมค่ะ
เห็นว่าก็สามเจ็ดมันสิมันก็ขีดมันว่าอืมเก้าหาสิไปขีดเลข
ค่ะ
นั่นวันนี้ก็สิคือกันเลขคือกันคือเอามาคู่นี่คือหกแปดจังซี่สองสี่จังซี่มันค่อยมันบ่มันมันบ่มาแหมปีนี้แหมมันเป็นจังซั่น
อืม
ข้อยก็บอกกับเจ้าว่าไปหาซื้อใบลอตเตอรี่แล้วหาตัวก็หาเออมัน
เนาะ แต่ก่อนอ่าน่าเชื่อถือกับเลขง่ายๆพี่น้อง
ถ้าข้อยว่าเลขติดก็ระวังติดกับวิ่งข้อยดึงหนึ่งกับหกลงไปมันไปวิ่ง
อืม เอาไปวิ่ง
พอเลขมันเฮ็ดได้มันมันมีหกหนึ่งเจ็ด
อืม
ถ้าผู้ใดว่าเจ็ดสิมาสิอยู่ก็ซื้อไหมติดโตตัวเดียวโลดเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าแน่ใจว่าก็สิยังหาสิไปเป็นบนนี่เสีย
อืม
เจ้าระวังดีๆหาสิไปเป็นบน
มันก็สิยังโอ้หันมันเป็นลางเนาะ
มันเป็นล่างมันสิเกิดไป
ปู
อืม
เป็นบน
คมมากเลยจะได้เบอร์อีกหน่อยนึงเลย
ข้อยยังบอกอยู่เนี่ยเลขมันลบ
สองสี่นาที
ล่างไปเป็นบน บนสิมาลงเป็นล่างสินะ
สองหาเลขผม
ก็ไปลบ สองหา
เลขประจำตัวผม
เออ อืมอันอันเลขพระเอกซื่อดอกหรือเลขพระเอกนางเอกซื่อดอกสิบห้า
โอ้ยผมเห็นเลขสิบห้าสิบหกนี่พี่น้องเอ้ย
มันจะมันเจ็บใจ
อืมก็เครื่องแสน
เลขพระเอกซื่อดอก
เออเอาบ่มีหยังดอกเนาะ
ออกอยู่ตลอดโอ้ซื้ออยู่ตลอดมันบ่ออกให้จักเที่ย
อืม อืม
เห็นบ่มันก็ว่า
แม่นอยู่
อืมแต่ว่าบางวันนี่คนสิเผลอว่าโควิดบัด
อืม
สิบเก้า
โอ้โควิดสิบเก้า
นั่น โควิดมันหมดเด้บัดนี้
อืม เออ
กับตัวข้างบนนี่เป็นเป็นตัวที่ที่เขาว่างั้นเด้อครับ
มันมันสามารถเลขตัวเก่าเนาะ
ของปู่ร่มไทรนี่
ศูนย์สามเจ็ดมันก็ได้เนาะ
เพิ่นขีดถูกไว้เลยครับนี่ห้าเก้ากับหกศูนย์
ค่ะ
มันมันมันออกมันไปมันออกยังละออกสามเจ็ดสองเนาะ
อ่า ของปู่ร่มไทรที่เขางวดว่างั้นครับ
ค่ะปู
นั่นล่ะอันนั้นเอาตัวเก่ามาออกมันเลยเอายากเลยเลขบน
<laughs> ค่ะ
เอาข่อยคันน้ำดินไว้ก็เลขบน วันนี้แต่ว่านี่พยายามรัดไว้หนึ่งหนึ่งหายพยายามรัดไว้ทั้งหลักทั้งบนไว้เลยเพราะมันติดตัวนี้เด้แต่พยายามพอบนนี่มีสองตัวนี่ล่ะ
อืม
บานี้อันนี้อันนี้อันนี้บนล่างเป็นเป็นไปได้นี่แต่ที่นี่เนี่ยเฮาของเฮาที่ตามมามันมีแต่มันเป็นตารางเนาะ
ค่ะปู
อันนั้นคือคือล่างเน้นเขาจะบอกล่างล่างมันจะออกง่ายพวกเราของมากก็แม่นรถมันบ่ได้ไปผสมบ่ได้นั่นแหละว่าข่อยคนครัวหาหาสูตรล่างหันนั้นน้ำปูเจ้าวันแล้วพาเห็นเส้นครับบทเก้าหาหาเก้าไปสู่บน
เอาก็คูณนี่แม่นล่ะเนาะ
เอาคุณตัวให้ตัวมันนี่ไปก็ของไปล่างเอาได้อยู่กูบ่ว่า
อืมนั่นแหละเวลา
สิบเก้า
อืม
ค่ะ
พอเฮ็ดไปมันมันไปตามเขาเขาเจ้ารถ
ค่ะ
เอาเฮ็ดไว้ของเฮานี่มันตามเขาของเขาเจ้ารถ
เพิ่นสูตรเดียวกันที่อาจารย์
จักเดียว
กับเขา
จักเดียว
ต้องจังสิตำกันเนาะ
จักเดียว
สูตรเดียวกันมั้งผมว่าอืม
มันก็สิสูตรคักสูตรแน่ไปบ่
อืมใช่สูตรเดียวกันนี่คนเฮามันคิดค้นขึ้นมาเนาะ
อืมเขาก็คิดค้นคือกันก่อนเขาจะมาวางก็ได้
เออ คนเฮาจังซี่ล่ะ
แม่นบ่ ก่อนเขาจะมาโฆษณาก่อนเขาจะมาวางเขาก็คิดค้นคือกัน
นั่นแหล้ว
ค่ะ
นั่นน่ะคือคือกันนั่นล่ะ
ครับ
อันซุมหมดเฮ็ดน้ำนอกน้ำนึงนี่ก็ได้
อืม
เขาเจ้าก็คิดค้นน้ำหนังสอกหนังสือมาคือกันนั่นล่ะแล้วถ้าเฮามันสิเป็นจั่งใดถ้าเฮาก็ไปใช้จับหัวคิดซื่อๆแต่ละมื้อแต่ละเว้นจับตัวนั้นมาจับตัวนี้มาซื่อพิจารณาเบิ่งเอา
เอาปูเพิ่นเอาลางเด้อแถวซ้ายมือพี่น้องเพิ่นมั่นใจสิบเก้านี่ล่ะเพิ่นว่าฟ้าวหาไว้แน่มันสิอั้นมันเป็นดอกเนาะอิหยังก็ได้ครับอันนี้เว้าหลายก็บ่ได้
อืม อืม
เอ่อตัวแนวทางนี่
ตัวแนวทาง
เป็น เป็นผู้หาให้พี่ให้น้องเฮาท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
มันก็บ่ อาจสิ สิไปประกันแน่ก็บ่ได้ดอกเมื่อมันเป็นแนวทาง
เอ่อครับ กับตัวเลข
มันก็ว่าเอาคักๆเอาคักบ่ให้ไม่ออกจะเม็ดแล้วเอาผู้เดียวเท่านั้น
เออ
<laughs>
ตัวเลขตัวนี้คันอั้นก็อั้นอยู่กุดนี่เด้อ
อืม อันอันอยู่พุทธนี่แหละ
<laughs> ขอบ่ปล่อยทางอื่น
มาเด้สุดมาสุดท้ายเด้งวดก่อนหมดเจ้ามาที่หนึ่ง
ครับ
อันงวดนี้หมดเจ้ามาสุดท้าย
อ่า
มาสุดท้ายเลยติปู
อ่ามาเจ็ดแปด
บ่ทันหมู่แล้วตัวนี้
อืม
เก้าแล้ว
โอ้เขามาโอ้เขามาก่อนละจนทางอื่น
เออเขามาก่อนแล้ว
อืม
อันนั้นอันยังก็เฮฮาพารวยเฮฮาพามวลนั่นก็มาก่อนหมู่
ติโอ้
ผัวกับเมีย
อืม อืม
ติจั่งใดค่อยมาหาไหลมาก่อนน้อ
พวกก็จะได้ตั้งแสนนึงนี่
ติ
อืม
ครับ
อย่ามาเฮ็ดกฐินนำตั้ง
เอาก็บ่เป็นหยังเนาะเอาก็ดี
ตั้ง ตั้งตั้งห้าพันคนเด้
ครับโอ้ยดีดีดีแล้วครับ
อืม
ก็จะได้
ผู้ใดโชคให้หมานเนาะ
ก็จะได้ได้ใบลอตเตอรี่ไว้ท่าน
ครับครับสร้างบุญอ่าเฮ็ดกฐินเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดหยังบูรณะวัดวาอาราม
ก็เท่านั้นแล้วข้อยก็
เท่านั้นแล้วครับผมเอา
ข้อยก็หวังแต่นั้นคือกันนั่นล่ะทุกบาททุกสตางค์
ครับบูรณะ บูรณะครับผู้ใดร่ำผู้ใดรวยก็ได้
เออทุกบาททุกสตางค์เฮาก็บูรณะช่วยกันประหยัดกับโยมเฮาก็เป็นตัวตั้งตัวตีเนาะ
อืม โอ้ยทางผู้ขานี่บูรณะแต่เจ้ามือ
อืม ก็นั่นแหละเจ้า ถ้ามันได้มามันก็ได้คันมันบ่ได้มันก็ธรรมดา
เนาะแต่ว่าเป็นหยังดอกครับมันไผมันมัน
ยามมันเข้า มันไผมันมัน
กับดวงใครดวงมันให้แท้ๆบ่เอาก็มี
ก็ฟังแล้วเขาว่า
อ่าเบิ่งแล้วบ่เอาก็มีครับ
ลางเที่ยเขาก็บ่ได้ว่าลบหลู่บ่ได้ว่าประมาทมันเด้ครูบาอาจารย์
อืม
ห้วย คันว่าคันว่าพระองค์นั้นบอกได้คิ้วบอกได้คิถือนิมิตดีเนาะ พระองค์นั้นก็เลยถามว่าเขาบ่หยอกเขาจะขอเล่นนี่พระองค์นั้นเขาเจ้าออก
สองหานี่เนาะ
อืม
เอาวงไว้
สองหานี่ละ
วงตัวไหนออกตัวนั้นวะนี่
อืมออก
ขีดถือกันนะครับมันจังสิออกคือเก่าหาว่า
คิดถึงความดี
ขีดถือความถูก
อ่า
คิดถึง
ต้องตัว
เอามาเอามาจะนำไม่ออก
เออว่าว่าถูกต้องบ่ได้เด้
อ่า
อันนี้ขีดมาเจ้า
อืม
เอาน้ำขีดบ่คะ
นั่นเออนะ
ตัวให้มันถูกต้องตัว
นั่นถูกมันกันนะ
เออเอา ตัว
สิว่าบ่แม่นลายมือปู่อีกยากอีกติ
เออ
นี่ละอืม นี่ละ
นั่น
อืม
นั่น
เอากันได้ขีดจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอา
อืมคักเลยเนาะ
เอาลงมาวางเก่าผมแน่บัดนี้
นั่น
เอาเห็นขีดไปพี่น้องบัดนี้
คักเลยว่า
อ่าก็เห็นขีดจังซี่ก็คือ ถูกต้องนะครับ อ่าจังได๋ก็เอาบัดนี้เฮาก็สมมาพอควรเนาะ
ก็อยากให้กลับไว้น้ำมันละกลับไว้น้ำละ
อืมกลับน้ำเนาะปูเนาะ
เออกลับไว้น้ำบอกเขาเจ้ากลับไว้
ครับก็ซื้อกลับซื้อ
ค่ะ
น้ำเนี้ย
นี่ พี่น้องครับอันนี้คือ
จะเรียกว่ากลับมันตับแตกเด้เพิ่นว่า
อ่าตัวเลขแนวทางของทางปู่ร่มไทร
ค่ะ
ทางช่อง
ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลข แนวทางของปู่ร่มไทรเด้อค่ะเด้อค่ะ เน้นล่างบนตัวเดียวเม็ดเดียวเลยเด้อค่ะเด้อ ล่างหนึ่งเก้าบนสองห้าค่ะ ค่ะขันมากก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะขันบ่มักก็ผ่านไปค่ะมักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดค่ะ งวดที่แล้วนี่ ปู่ให้ห้าเก้าเนาะค่ะเนาะเลขออกเก้าห้าเนาะค่ะขันคนซื้อกลับไปก็มากก็ถึกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาใหม่ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำแน่นเด้อค่ะเด้อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้แอร์ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า